นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่าง ของรถที่เบรกแตกเบรกรั่วนะครับ ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาบอกเล่าถึงสาเหตุอาการ รถเบรกแตกบ่อยเบรกรั่วบ่อยนะครับพอดีมีท่านหนึ่งถามเข้ามานะครับซึ่งในคำถามท่านนี้ก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นรถอะไรขอแบ่งเป็น2หัวข้อใหญ่ๆแล้วกันนะครับ1ครับก็คือลักษณะการใช้งาน2อะไหล่ของเรานะครับ ชิ้นส่วนอะไหล่ของเรา เริ่มจากการใช้งานก่อนนะครับ อย่างแรกครับคือ1ครับ เราใช้น้ำมันเบรก ที่ได้มาตรฐานหรือเปล่านะครับหรือ ใช้น้ำมันเบรกนานเกินไปนะครับคือไม่มีการเปลี่ยนถ่ายซึ่งในรถยนต์ส่วนมากนะครับก็จะใช้กันอยู่ที่ประมาณ 40,000 โลหรือ1 ปีนะครับก็เปลี่ยนถ่าย น้ำมันเบรกออก แต่ซึ่ง ถ้าเป็นรถบรรทุกนะครับ ที่เคยเจอที่เคยเห็นนะครับส่วนมากครับ 40,000 โลไม่ค่อยมีใครถ่ายนะครับ ก็ใช้เกินทั้งหมดนะครับ ขอแนะนำให้เลือกใช้น้ำมันเบรก.3 ขึ้นไปนะครับและก็ควรจะเปลี่ยนถ่ายปีละครั้งเป็นอย่างต่ำซึ่งวิธีสังเกตนี่ก็ ให้ดูที่กระปุกน้ำมันเบรกถ้ามันเริ่มจะดำเริ่มจะคล้ำนะครับก็แสดงว่ามันเริ่มจะอมความชื้น แสดงว่าน้ำมันเบรกนั้นเริ่มเสื่อมสภาพก็จะทำให้จุดเดือดของน้ำมันเบรกนั้น อยู่ในองศาที่ต่ำลง และประสิทธิภาพในด้านการทนความร้อนของน้ำมันเบรกนั้นก็จะด้อยลงไปด้วยซึ่งรวมไปถึง คุณสมบัติในด้านการหล่อลื่นของน้ำมันเบรกก็จะลดลงตามไปด้วยก็จะส่งผลให้ชิ้นส่วนอะไหล่ จำพวก กระบอกเบรก แม่ปั๊มเบรกลูกสูบเบรก ลูกยางเบรก ทำงานหนักขึ้นสึกหรอเร็วขึ้น สุดท้ายแล้วก็รั่วนะครับ อีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เบรกรั่วบ่อย นอกจากการใช้น้ำมันเบรกที่เสื่อมสภาพแล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ขึ้นอยู่กับผู้ขับขี่ด้วยนะครับว่าใช้งานในลักษณะเบรกหนักๆลงเขาแล้วไม่ค่อยได้ใช้ engine brake ช่วย เบรกจนผ้าเบรกไหม้บ่อยๆซึ่งอันนี้ก็จะส่งผลให้เบรกนั้น มีโอกาสที่จะรั่วบ่อยแล้วก็แตกง่ายนะครับ ข้อ 2 การใช้อะไหล่เทียมซึ่งการใช้อะไหล่เทียมนั้น อายุการใช้งานมันก็จะสั้นกว่าอะไหล่แท้ และอีกหนึ่งสาเหตุนะครับกระบอกเบรกเป็นตามดแล้วไม่ได้เปลี่ยน ในกรณีที่กระบอกเบรกเป็นตามด ถึงแม้ว่าเราจะเปลี่ยนลูกยางเบรกใหม่ไปแล้วมันก็จะใช้งานได้อีกไม่นานมันจะทำให้เกิดช่องว่างระหว่างลูกยางเบรกกับกระบอกเบรก และสุดท้ายก็จะกลับมารั่วอีก ก็ขอพูดย้อนกลับไปที่เรื่องน้ำมันเบรกครั้งหนึ่งเพราะว่าหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้กระบอกเบรกเป็นตามดส่วนหนึ่งก็มาจากการใช้น้ำมันเบรกที่เสื่อมสภาพ น้ำมันเบรกที่อมความชื้นซึ่งมันก็จะส่งผลให้กระบอกเบรกของเรานั้นเป็นสนิมสุดท้ายก็เป็นตามดอย่างที่เห็น ฉะนั้นน้ำมันเบรกจึงเป็นส่วนสำคัญอย่าลืมหมั่นตรวจเช็คกันนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ